โอ้ <laughs> เน่ พวกดิ ตัวใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้น่ะ ว้าว สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เศร้ามีเปียอาคาโก คลิปนี้เปียสิพาทุกคนไปเศร้ากระดักนกนะ ภาษาลาวก็น่าจิเอิ้นว่าเศร้าลองเนาะลองเนาะแล้วก็ภาษาอาคาเอิ้นว่าสิโต้เด้อเนาะเป็นอุปกรณ์ที่คนดอยเป็นผู้คิดขึ้นมาเนาะหรือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนอาคาในสมัยตะกี้ตะกี้เนาะสืบทอดจนฮอดปัจจุบันเนาะแล้วก็อุปกรณ์ของเฮาก็บ่หลายเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นรองเนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่สองก็คือ แมงเม่าเนาะอันนี้อยู่ในมีดินแล้วก็เอ่อยันจีตายเนาะก็เลยว่าใส่ดินใส่กลับไว้เนาะแล้วก็ ที่คาดบ่ได้ก็คือต้มนกเนอะทุกคนเนาะเพราะว่าจุดประสงค์ที่เปียไปเซอลองในมื้อนี้ก็เพื่อว่าอย่าได้นกแบบโตบ่ตายหั่นนะอย่าเอามาเลี้ยงเนาะเป็นแนวไหนเฮาไปลนน้ำกันเลยแต่ว่าเปียคิดว่ามื้อนี้เปียจะได้นกมาละลายเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้อากาศแบบ บ่มีแดดหั่นน่ะทุกคนแบบฝนตกแล้วก็เช้าแล้วก็อากาศมันดีเนาะอ่าที่เปียจีใส่มื้อนี้ก็คือจีใส่ลองแมงเมาเนาะฉะนั้น ถ้าว่ามีแดดไว้แล้วก็ปีกมันจีลนหั่นน่ะก็เลยว่าบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีแฮงเป็นแนวไหนเฮาไปลนน้ำกันเลยทุกคน ล่างทำอิฐของเฮาก็จิใส่อยู่พี่เลยนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่ใส่เฮาก็ต้องตัดออกเพื่อให้นกมาเห็นเนาะเฮ็ดแบบแปลงๆหั่นน่ะ มีไม้อันใดก็ได้เนาะที่สะดวกแบบ อ่าน้อยๆเพื่อ กำของรองซุกเข้าได้เนาะ ก็จิเริ่มใส่รองของเฮาแล้วนะ นี่ทำอิฐเฮาก็จะได้ทอกออกแล้วก็มาซุกใส่อยู่หูนี่เนาะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ต้องเอาแมงเม่ามาใส่ นี่ อันนี้ก็เอาลงแนวนี้เนาะเพื่อให้เฮาสบาย แล้วก็ เอาขึ้น เพื่อฮัดมันหน่อยนึงเนาะ โอเคตอนนี้เฮาใส่แมงเม่าแล้วก็ไปเสียบอยู่พ่นเลยเนาะแล้วก็จึงค่อยกางเพื่อสบายเนาะ นี่ เฮ็ดมันแน่นๆเนาะเพื่อว่านกมาจับแล้วก็มันบ่ตกหั้นน่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มกางแล้วนะ แต่ว่าเวลาเราใส่เบื่อหนึ่งเราจับเส้นตัวนี้เนาะคันบ่ซั้นเวลานกมาจับก็มันหัดบ่ได้เนาะเอาลงแบบนี้เด้อทุกคนเนาะ อ้าว เป็นแนวนี้เนาะ แล้วก็มาเกาะอยู่ปลายตัวนี้เนาะเบื่อนี้มาเกาะอยู่ปลายตัวนี้ แล้วก็ตัวแหลมๆตัวแหลมๆเบื้องนี้มาเกาะอยู่บนหู หูอ่าอันนี้มันปีกนกใหญ่เนาะ ไม่ใส่อยู่บนนี้เนาะ โอเค แต่ว่าเฮาเกาะน้อยนึงก็แฮงดีเนาะเพราะว่าเฮาเกาะหลายแล้วเวลานกมาจักก็แบบบ่ลั่นหั้นน่ะ เกาะน้อยเดียวเนาะ ประมาณนี้เนาะการเซาลองของเฮาก็ประมาณนี้แต่ว่าที่เปียจีเซาในมื้อนี้ก็แตกต่างจากแต่ละเทื่อเนาะคือเปียจีเอาไม้ตัวนี้มาลองแมงเม่าอีกตัวหนึ่งเนาะเพื่อให้นกมาเห็น อ่า เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าวิธีเลือกตัวเมาใส่ตัวนี้เนาะตัวรองตัวนี้เราต้องเลือกแมงเม่าที่บินได้เท่านั้นเนาะทุกคนคันหากว่าบินบ่ได้แล้วก็นกจะบ่เห็นเนาะเราต้องเลือกตัวดีๆที่บินได้เราก็ คันอันใดบินได้หรือบ่ได้บ่ฮู้เราก็ลองเอามาเบิ่งเนาะ เอามาเบิ่งแล้วก็เป่าเบิ่งว่าเออบินบินได้บ่เนาะ นี่ แสดงว่าตัวนี้ใส่ได้เนาะ แล้วก็เราก็มาหัดอยู่บนปีกตัวนี้ บ่แม่นใส่เป็น บ่แม่นใส่คือตัวนั้นเนาะตัวนั้นก็มาหัดอยู่บนตัวของมันเลยแต่ว่าตัวนี้ ใส่ปีกเนาะ นี่แบบนี้เนาะ อันนี้ตัวรองของมัน ต้องเอามาไว้มอๆกับตัวนี้เนาะเพื่อให้นกกินตัวนี้แล้วจังมากินตัวนี้เนาะอันนี้เฮ็ดสูงหน่อยนึงเพื่อให้นกมาเห็น เห็นดีเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะการใส่รองของเราก็ตัวนี้ก็สำเร็จแล้วสำหรับรังตัวนี้เนาะ ต่อไปเราก็จิไปใส่ใส่ต่อรังอื่นเนาะ รังนี้ก็แล้วแล้วเนาะทุกคนต่อไปเราก็จิไปใส่เรียงตามทางนี้ไปเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงนกหลายเนาะ นี่ จิลิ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 แบบนกอีหยังบ่ฮู้เนาะมีทั้งชนิดน้อยชนิดใหญ่เนาะ เฮาก็จะใส่แบบเดียวกันเนาะแบบ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าลองเฮาจะหมดเด้อ เย้ อันนี้ร้านสุดท้ายแล้วนะทุกคนต่อไปเฮาก็จียังกลับไปเนาะจียามกลับไปเนาะว่าถือจักโต <laughs> เฮาไปลนน้ำกันเลย ถึงแล้วทุกคน ว้าว โอ้บ่ได้เลี้ยงแล้วมันตายแล้ว เฮาไปต่อเลยเนาะ อันนี้บ่ถึกเนาะแต่ว่า ตัวรองมันน่ะปีกมาลนก่อนเนาะก็เลยว่าบ่ได้นก เฮาเดี๋ยวเฮาสิเปียง ถึกแล้วถึกแล้ว ว้าว โอ้ อันนี้มันนกควบติ ตัวใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้น่ะ ว้าว ผมยาวๆเนาะ นกอีหยังวะนกควบว่ะหรือว่านกหยัง จิแม่นนกควบแล้วเนาะทุกคน ที่เปียซาวลองนี่นะบ่แม่นว่าการทารุณสัตว์หรือว่าการทำลายสัตว์แม่นหยังเนาะทุกคนแต่ว่าอยู่บ้านนอกก็แบบบ่หากินแนวนี้ตามธรรมชาติก็บ่มีหยังกินหั้นน่ะฉะนั้น อ่าเปียก็บ่ได้หาแบบเออที่ไปขายหั้นน่ะมีแต่ว่าหาพอกินเท่านั้นซื่อๆเนาะ อ๋อ ตัวนี้ลั่นแล้วแต่ว่าบ่ถูกเนาะสงสัยเปียเซาบ่บ่ดีพอเนาะ หรือว่าเฮ็ดผิดใส่อันใดอันหนึ่งเนาะทุกคน มันบ่ถูกนี่ลั่นแล้ว เอ้ <laughs> ถึกแล้วทุกคน จะเป็นนกน้อยเนาะ นกน้อย นกใหญ่เราบ่ค่อยมักมากินแมงเม่านะหรือว่าแนวใดบ่ทึกเนาะทุกคน อันนี้ยังเป็นอยู่ เปียจะได้เอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยอุปกรณ์เปียก็เกียมไม่ครับพ่อยเนาะ ต้มนกเด้ออันนี้นะ โอ้ยนายนกน้อยไปเลี้ยงแล้ว ลูกอย่าไปเด้อ อยู่เด้ออยู่นั่งในเด้อ โอ้ <laughs> เน่ โอ้ งามงามมันได้ตัวหนึ่งแล้วเออดีใจดีใจ <laughs> ได้ตัวตายตัวแง่ก็บ่ดีใจเนาะแต่ว่านี่ตัวน้อยเราก็หนาฮักหนาฮักนะทุกคนเอ้ย <laughs> ดีใจแฮง โอ้ย มันมาแล้ว <laughs> ดีใจแฮงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยลูกเอ้ย ทึกอีกแล้วอยู่ทางหน้า <laughs> อันนี้ อันนี้ตายแล้วเนาะ อ้าพี่แต่นกหน่อย นี่ลานทำอิฐที่เฮาใส่เนาะแล้วก็ลานที่เป็นลานสุดท้ายสำหรับการที่เฮายำเนาะเฮาลุ้นเบิ่งว่าทึกหรือบ่ทึกเนาะ <laughs> บ่ทึก บ่ทึกเนาะทุกคน ที่เฮายามฮอบทำอิฐก็ได้นกห้าโตวเนาะตัวเป็นตัวหนึ่งเนาะที่ยังบ่ตาย ต่อไปก็มีแต่เปียที่ยังไปแล้วก็ที่ยังมาเนาะ เวลาเฮายามนี่เฮาต้องยามค่อยๆเนาะ โมโมจิฮอดบอนเฮาเศร้าลองแล้วก็เฮาต้องยามค่อยๆเพื่อว่ามีนกแบบบันโตหั่นน่ะจะมาจับกินตัวเมาของเฮาแต่ว่ายังบ่ทันจับกินเทื่อนะสะนั่งโมโมจิฮอดลองแล้วก็เฮาก็ต้องแนมเบิ่งดีๆเนาะว่ามีนกอ่าจับอยู่อ้อมข้ามต้นไม้ที่เฮาเศร้าลองหรือบ่เนาะคันว่าเฮายังแฮงๆนกได้ยินเนาะก็บินไปเฮาก็จับบ่ได้นกเด้อทุกคนฉะนั้นเวลาไปฮอดโมโมเฮาก็เอียงซ้ายเอียงขวาเบิ่งดีๆก่อนเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาเฮายามเฮายามแล้วก็เฮาเบิ่งแต่ละลันอันใดแมงเม่าแบบบ่บินหั้นน่ะถึงว่าบ่มีนกที่จะกินแล้วแต่ว่าเฮาก็ต้องเปลี่ยนแมงเม่าเนาะเพื่อว่าอ่าแมงเม่าบินแข็งแรงแล้วนกจะเห็นดีเนาะแต่ว่าแมงเม่าแบบจับอยู่บ่บินแล้วก็นกจะบ่เห็นเนาะอยู่ไกลๆเบิ่งลงมาเนาะฉะนั้นเวลาเปียยามเปียก็สิเบิ่งว่าเออรังใดที่บ่ถือนกแล้วก็แมงเม่าที่บ่แข็งแรงเปียเปลี่ยนทุกๆเทื่อเลยเนาะ จ้า ที่แล้วติ โอ้ยแม่แมว <laughs> ถึกอีกแล้ว ตายแล้ว เปียก็คิดว่า ย่างไวสุดแล้วนะทุกคน ย่างไวๆเพื่อให้นกบ่ให้ตายหั้นนะ แต่ว่า มันก็เซอแบบหลาย หลายล้านแดเนาะก็เลยว่ามาบ่ทันถึกแล้วประมาณห้านาทีเราก็ตายแล้วเนาะเพราะว่าสายมันหัดดีเนาะ โอ้ฮอบที่เฮาย่างมานี่เกือบบ่ได้จักโตเนาะแต่ว่าดีแต่ได้หลานสุดท้ายนี่เนาะต่อไปเปียกก็จะได้ยามกลับไปอีก <laughs> ตอนนี้ก็มีแดดแห้งแล้วทุกคนเนาะแบบตอนเช้าหันก็แบบ คือแต่ฝนจิตกโดนๆหั่นน่ะแต่ว่าบ่ตกตอนนี้ก็แดดแห้งแห้งเนาะฝนตกก็ฝนตกแห้งแดดก็แดดฮ้อนแห้งตอนนี้เปียก็จะได้กูกลับแล้วเพราะว่าถ้าหากว่ามีแดดแล้วเฮาเซาแมงเม่าบ่ได้เนาะเนื่องจากว่าปีกมันแห้งแล้วก็มันสิร้อนหั่นน่ะแล้วก็มันบ่สั่งบินนกก็บ่เห็นเฮาเซาไปก็บ่ได้นกเนาะฉะนั้นต่อไปเปียก็มีแต่จิกูลองเนาะจิกูลองของเฮาคืน <laughs> ตอนนี้เปียได้กูลองมาแล้วนะทุกคนนกก็พอได้เนาะพอได้กินคาบหนึ่ง <laughs> การเศร้าลองแมงเม่านี่ หนึ่งมาเขาต้องลุกแต่เช้าเนาะเพราะว่าคันมีแดดเราก็เศร้าบ่ได้เนาะบ่คือตัวดวงเนาะแบบมีแดดน้อยหนึ่งก็ปีกมาหล่นแล้วก็แบบ เอ่อบินบ่ได้หั่นน่ะแล้วก็นกก็บ่เห็นแล้วเฮาใส่ตอนสวยก็บ่ได้อีกเนาะอันที่สองมาเฮาต้องมันเปลี่ยนแมงเม่าเนาะแบบ เฮาเวลาเฮายำหั่นน่ะย่างยำไปย่างมาเวลาเฮาย่างเบิ่งลองหั่นน่ะ แมงเม่าตัวใดบ่บินหรือว่าเอ่อบ่บินหรือว่าตัวใดแบบบ่มีแฮงหั้นนะเฮาต้องมันเปลี่ยนตลอดเนาะคันบ่ซั้นนี่จะบ่ได้นก แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดอ่าสองสองอันนี้ได้เนาะรับรองเลยว่าวิธีตัวนี้ได้นกมาแน่นอนเนาะอ่าแต่ว่าสิได้หลายได้น้อยก็มันขึ้นกับสถานที่เนาะว่าบ่อนใดมีนกหลายก็ได้หลายเนาะคือมื้อนี้เปียมามาอยู่แคมทางเนาะก็บ่บ่บ่ได้หลายเนาะมื้อนี้นะมีนกอยู่แต่ว่าแบบมีแต่อยู่สูงๆหั้นนะเพราะว่าอากาศเป็นแนวนี้ได้เราก็บ่ได้มาตามหั้นนะต่อไปเปียก็จิกลับบ้านเนาะ <laughs> แต่ว่าก่อนจิจากกันไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียได้เด้อเพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามมาตลอดเนาะพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย